สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องสินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน นักเรียนคะในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรา มีความจำเป็นที่ต้องอาศัยสินค้าและการบริการนะคะ สินค้าบางชนิดเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตที่เรียกว่าปัจจัยสี่ได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ถ้าเราขาดแคลนอาจเสียชีวิตได้ สินค้าบางชนิดเป็นของสำหรับอุปโภคหรือใช้สอย ถึงแม้ว่าเราจะไม่เสียชีวิตเพราะขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ แต่เราก็จำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะทำให้เรามีความสุขกายสบายใจ และปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ สินค้าหลาย ๆ อย่างผลิตหรือสร้างขึ้นจากทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมีจำกัด เมื่อใช้ไปแล้วก็จะสิ้นเปลืองหรือหมดไป ถ้าเราไม่รู้จักใช้สอยให้เหมาะสม ก็อาจเกิดการขาดแคลนได้นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักใช้สอยสินค้าเหล่านี้ โดยยึดหลักความคุ้มค่า ความประหยัด และเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะนักเรียน และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของสินค้านะคะ สินค้าหมายถึงสิ่งของต่างๆที่จับต้องได้ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ มนุษย์สามารถเป็นเจ้าของและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ เช่น เสื้อผ้า ยารักษาโรค อาหาร กระดาษ ดินสอ ปากกา ยาสีฟัน และรองเท้าเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่าสินค้านั้นก็หมายถึงสิ่งของต่างๆที่จับต้องได้ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ มนุษย์สามารถเป็นเจ้าของและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ดังตัวอย่างที่คุณครูได้ พูดให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีสินค้าที่นักเรียนเคยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ พร้อมเขียนคำใต้ภาพจำนวนสองภาพนะคะ บทเรียนครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องความหมายของการบริการนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ